Are you recording? Are you recording, Pretty Not?
ตอนหน้าเดี๋ยวผมพาไปดูลูกซองนะเล่นฝั่งรับก่อนเนาะเล่นฝั่งรับก่อนเดี๋ยวผมพาไปดูลูกซองครับ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ครับผม
อันนี้
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
นายกจะลาออกวันไหนครับ
นายกจะลาออกวันไหน ผมไม่รู้อ่ะทำไม อันนี้เอาเบอร์ผมมาจากไหนเนี่ย
อ๋อผมเอามาจากกลุ่มคนตาบอด
ผมก็ตาบอดแล้ว ผมว่ามันไม่ใช่แล้ว เบอร์ผมมาจากไหนอ่ะ
ผมเอามาจากกลุ่มคนตาบอดครับ
เดี๋ยว
เอ้าวางเลย
เดี๋ยว เอ้ยทุกคน
ดูดิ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 
เอ้ยทุกคนมันมีคนโทรมามันบอกว่า นายกจะลาออกวันไหนอ่ะ เบอร์เลยอ่ะ ผมว่าไม่ใช่อ่ะเหมือนมันมีคนโทรมาปั่นอ่ะแล้วคือประเด็นมันเอาเบอร์มาจากไหนอ่ะผมก็ไม่รู้อ่ะ ไปดูวางระเบิดกันก่อนครับ เด็กหัวเกรียนผมว่าพี่ว่าเด็กหัวเกรียนแม่ง
ก็ว่าผมเด็กหัวเกรียนเนี่ย
ดูทรงแล้วเนี่ยนะพี่เอาข้าวผัดโอเลี้ยงไหม <laughs> อย่าพูดแบบนี้
ก็ว่าผมเด็กหัวเกรียนเนี่ยเพื่อนๆ โอเคเดี๋ยวครั้งนี้ผมจะโทรแบบกวนๆเลยนะเดี๋ยวผมจะแหลงใต้นะเดี๋ยวผมจะแหลงใต้นะ ทำตัวลกๆก่อนทำตัวลกๆก่อน ฮัลโหลน้องเบา
ฮัลโหล
ฮัลโหลน้องเบา
ครับ
น้องเบาพี่โยนของมาแล้วลังเสาไฟนะไปเอากัน
อะไรนะ
โยนของมาแล้วลังปั๊มมันไปเอากันนะเดี๋ยว
โยนของ โยนของ คืออะไรอ่ะ คืออีหยัง
ไม่ โยนของมาแล้วลังปั๊มมันไปเอากันนะเดี๋ยวถึงเดี๋ยวตังค์กันคอยโอนมานะ
โอ้โหไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ไม่ที่น้องสั่งอ่ะน้องสั่งน้องเอาเหี้ย เอา
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว คือ มันบอกว่ามันโยนของมา มันบอกว่ามันโยนของเหมือนคือขอพูดตรงๆหน่อยนะ ทุกคนโยนของมามันบอกว่าคนเหมือนถ้าผมขออนุญาตพูดคำหยาบหน่อยนะคือกูเล่นของตอนไหนกูไม่ได้เล่นของกูเล่นพีบีกูไม่ได้เล่นของ
ยีด
มันบอกว่ารอบนี้มันโทรมา ไอเนี่ย
เออดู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 
โยนของไว้อ่ะของอะไร งงมากอ่ะแม่งไอเด็กจริง ผมขอด่าหน่อยผมต้องขอใช้คำหยาบคือเหมือนว่างอ่ะเหมือนมึงว่างจริงๆอ่ะเอาเบอร์กูมาโทรใน
โอ้ก็
stream อ่ะผมต้องขออภัยว่ะ
โอ้
เหมือนมึงว่างมากเอาจริงนะคือโทรมาใน
โดนด่ายับเลยผม
stream เนี่ยคือ โอ้โหไอเด็กเลวเหมือนว่างอ่ะผมก็กะจะมาเล่นแบบไอ้นี่หน่อยแม่งมาโทรมาอีก
โอ้โหเพื่อนผมโดนด่ายับเลยว่ะโอ้โหเขาว่าผมไอเด็กเลวเนี่ยโอ้โห โอ้โห ไอหัวกล้วยเอ้ยผมโดนด่ายับเลยเพื่อนๆโอ้โหไอ
ใครโทรมาวะ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ใครวะ
ฮัลโหลครับ
ครับผม
นี่ใช่คุณบิวหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
อ๋อนี่ผมโทรมาจากโครงการนะครับที่ได้คุณบิวได้ร่วมโครงการเอาไว้
โครงการอะไรครับ
โครงการน้ำเข้าท้องน้องได้เรียนครับ
อะไรนะ
โครงการน้ำเข้าท้องน้องได้เรียนครับ
ใช่เหรอผมไม่เคยลงทะเบียนนะผมลงทะเบียนยังไงลงทะเบียนยังไงผมไม่เคยลงทะเบียนนะครับ
ไม่ คุณได้ลงทะเบียนไว้แล้วแบบคุณจะเอากี่คนครับ ผมจะเตรียมให้
อันนี้คุณคือใครเนี่ย
โทรมาจากโครงการครับ
ผมไม่เคยลงทะเบียนเรื่องแบบนี้นะผมไม่ใช่คนแบบนี้นะ
ไม่ครับคุณเป็นหัวหน้าโครงการเลยนะครับรู้ไหมครับ
เดี๋ยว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 ผิดคนแล้วผมว่าผิดคนแล้วไม่ใช่ผมแล้ว
ไม่ครับคนบิวครับผมรู้ครับคุณบิว
อันนี้ปั่นปะเนี่ย
ไม่ได้ปั่นครับ
ไม่ผมไม่เป็นคนแบบนั้นนะ ผมมีครอบครัวแล้ว
ที่คุณลงทะเบียนไว้ไงคุณลืมแล้วเหรอ
ไม่เคยผมไม่เคยลงทะเบียนหรอกครับมั่วมั่ว โอ้โหมั่วหรือเปล่าเดี๋ยวได้เบอร์มาจากไหนวะเนี่ย
ไม่ผมได้มาจากกลุ่มคนตาบอดครับ
หายแล้วไปเรื่อยเลยทีนี้อะไรวะเนี่ย โอ้ยเด็ก นี่ใครวะคนดูโครงการน้ำเข้าท้องน้องได้เรียนก็มาเย็ดเข้อะไรวะ ยังไม่เคยลงทะเบียนอะไรเลยเนี่ย
เด็กใน stream เขาไปบอกเขาว่าเป็นผมเนี่ยโอ้จะไปบอกทำไมวะโอ้โห ว่าจะเนียนๆซะหน่อย
พี่เสือครับพี่เอ้ยใช่เหรอ อ้าว ว่า ไอเด็ก
ทุกคนครับผมจะมาแนะนำการปั๊มเงิน wallet แบบง่ายๆนะครับผมเพียงแค่เพื่อนๆมาที่เว็บ Titan Store นะครับหลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับก็กดสมัครสมาชิกตรงนี้เลยนะก่อนจะสุ่มนะครับเราก็ต้องทำการเติมเงินกันก่อนนะเพื่อนๆก็ตอนนี้นะครับสามารถเติมได้เฉพาะ wallet ซองของขวัญนะครับสำหรับใครที่เติมเงินไม่เป็นนะครับ ก็สามารถกดที่ดูการใช้งานได้นะเขาก็จะสอนวิธีการเติมเงินไว้ละเอียดเลยนะเพื่อนๆแล้วให้เพื่อนๆนะครับเข้ามาที่แอป wallet นะครับแล้วก็หาตรงที่ส่งซองของขวัญนะครับช่องแรกนะครับให้เราใส่จำนวนเงินที่เราจะเติมนะครับ ช่องที่2นะครับให้เลือกเป็นแบ่งจำนวนเงินเท่ากันนะครับส่วนช่องที่3ให้ใส่เป็นเลข1นะเพื่อนๆแล้วก็กดสร้างซองของขวัญเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับกดคัดลอกลิงก์ไปเติมในเว็บได้เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมก็จะมาลองสุ่ม wallet นะเพื่อนๆสุ่มทีนึงเนี่ยจะใช้ครั้งละ9เครดิตนะครับโอเคครับเดี๋ยวลองสุ่มดูนะได้อะไร โอ้โหได้เกลือเพื่อนๆ เดี๋ยวลองสุ่มอีกทีดิ โอ้โหได้เกลืออีกแล้ว โอ้ย โอ้ผมได้300 บาทเนี่ยเพื่อนๆโอ้โหของจริงนี่หว่า โอ้โห ครั้งนี้ผมได้ 1,000 บาทแล้วเพื่อนๆ ส่วนวิธีรับเงินรางวัลนะครับ ก็จะมีลิงก์อั่งเปาให้เราไปเปิดนะเพื่อนๆนี่กรอกเบอร์มือถือเข้าไปนะครับแล้วก็สามารถเปิดได้เลยนะเพื่อนๆ สำหรับใครที่สนใจปั๊มเงิน wallet นะครับก็สามารถกดได้เลยนะที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผม
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับผม
นายกจะลาออกวันไหนพี่
นายกจะลาออกวันไหนพี่
ใช่
วางเลยได้ไหมครับ
ฮะ
วางเลยไหมครับ
ไม่ ฝากถามหน่อยว่านายกจะลาออกวันไหน
นายกจะลาออกวันไหน วันที่เพื่อนเขาตื่นนะครับ
ฮะ
วันที่เพื่อนเขาตื่นครับ
อ๋อ
เพื่อนเขาหลับอยู่ไงเขาก็รอเพื่อนเขาตื่นเขาเลยเขารอลาออกครับแต่เพื่อนเขาน่าจะหลับยาวนะครับน่าจะลงเลยครับ
บอกว่าฝากลาถามด้วยว่าลาออกตอนไหน
โอ้ครับครับครับได้ครับได้นะผมฝากถามครับผม
โอ้ขอบคุณมากพี่พี่เป็นบุญคุณผมมาก
ครับ ครับผมครับครับ
ครับผมครับ ครับผมครับ
โอ้ยเขายิงกันจะเป็นจะตาย
อะไรวะเนี่ยใครโทรมาวะ โอ้โหมันใช่เรื่องใช่ราวปะเนี่ย กูเลยยังงงเลยพี่นายกลาออกวันไหนครับใครวะไอ้ เบอร์กูหลุดไปวะ แล้วเสียงไม่คุ้นด้วยนะ เสียงไม่คุ้นเลยนะ โอ้โหเยี่ยมเลยใครวะ อยากจะรู้มันเป็นใครวะเดี๋ยวกูบล็อกแม่งเลย ใครโทรมา บอกมานะใครดู stream อยู่ มึงถามอะไรถามอะไร นายกลาออกวันไหนแม่คอมเมนต์ไม่พอนะเรื่องนี้โทรมาแล้วนะถามไถ่สุขภาพกูเลยนะ
เมื่อกี้พูดแล้ว
เอ้ย
เฮ้ย
นายกออกไปไหนครับพี่
เฮ้ยไอ้เย็นไอ้พี่ 330พี่
ใครวะ ใครวะไอ้รายงานตัวดีใน stream เนี่ย กูจะแบนเลยถามไม่เข้าเรื่องเนี่ย
กรุณาเติมเงินค่ะ คุณมียอดค่าโทรคงเหลือ
ไม่เห็นวะ
มันดูพี่เนมเมื่อวาน
เออ ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับ
พอดีผมโทรมาจากขนส่งนะครับมาเซ็นรับของให้หน่อยครับ
ตอนนี้อยู่ไหนอะ
ผมอยู่หน้าบ้านครับอยู่หน้าคันสีขาวครับ
รถคันสีขาวโอเคแป๊บนึงนะ
โอเคครับ เอ้าเขาวางสายไปแล้วเนี่ยเอ้าแล้วเขาไปไหนเนี่ยแล้วเขาไปไหนเนี่ยเอ้าเขาไปจริงเหรอวะ เอานี่เขาไปเอาจริงเหรอเนี่ย เฮ้ย นี่เขาเดินออกไปเอาของจริงเหรอเนี่ย โอ้ไอ คือผมกับเขาเนี่ยรู้จักกันนะแต่ว่าเขาน่าจะจำเสียงผมได้หน่อยมั้ง โทรมาแล้ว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 
ไหนอะ
ผมยืนอยู่ข้างรถคันสีขาวครับพี่เห็นผมไหม
ข้างรถคันสีขาว ไหนครับคันไหนครับ ไม่มีอ่ะ
ตอนนี้นี่ใช่ คุณประยุทธ์หรือเปล่าครับ
แม่ ใครวะไอ้เสืออีกแล้วใช่ไหม ไอ้
ไม่ เอาเขารู้ได้ไงว่าเป็นผมเนี่ย เอ้าสงสัยเสียงมันน่าจะคุ้นแหละเขาจำเสียงผมได้คิดว่าไอ้เกทิชชู่นี่จะปลอมเสียงผมได้นะแต่ว่ามันก็ พอปลอมได้อยู่มั้งไอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โดนแกล้งอีกแล้วอ่ะ ไอ้ เนี่ยมันต้องมีคนแกล้งอีกแล้วอ่ะ โทรบอกมาส่งของ ไอ้ ถามว่าใช่คุณประยุทธ์ไหม เอาจากคุณประยุทธ์ไหม
คุณประยุทธ์
ไม่ตอนแรกมันบอกว่ารถคันสีขาวรออยู่หน้าบ้านมีของมาส่งอ่ะ
โอ้เพื่อนไม่คิดเลยนะเขาจะผมไม่คิดเลยนะว่าเขาจะเดินไปเอาของจริงๆเนี่ย โอเคครับผมนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคนไหนเนี่ยก็ไปเล่นกับเขาได้นะใน stream เนี่ยก็ คลิปนี้เนี่ยไม่ได้มีเจตนาไม่ดีนะแต่ว่าคลิปทำเพื่อความบันเทิงนะเพื่อนๆก็นะครับถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะก็ความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับส่วนวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะบ๊ายบายสวัสดีครับ